สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยาย DaisyAnnieClub อีกครั้งนะคะ สำหรับในวันนี้จะนำนิยายชุดทะเลทรายแห่งรักมาอ่านให้ฟังกันต่อค่ะ ท่านใดสนใจอ่านนิยายในรูปแบบ อีบุ๊ก สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ ทรายรอรัก ตอนที่ สิบเก้า ดึกแล้ว ฮาซิมไม่สามารถข่มตาให้หลับลงได้ เขาลุกขึ้นเดินไปมาอยู่ในห้องสวีทของโรงแรมที่พัก คิดไปไกลว่าถ้าท่านชีคอาเมลและเพื่อนองครักษ์ได้รู้ว่าเขามีลูกสาวอายุสี่ขวบแล้ว หนึ่งองค์กับอีกสองคนจะมีสีหน้ายังไง พวกเพื่อนๆเคยล้อเขาตั้งแต่สมัยที่เขาคบกับพิมรดาใหม่ๆ ท่านชีคอาเมลเคยมีรับสั่งให้เขาพาหล่อนกลับไปแต่งงานที่บาลาคัต แต่ติดที่คำพูดของอาไฟซาน ทำให้เขาลังเล และสุดท้ายก็เลือกทำตามความประสงค์ของญาติผู้ใหญ่ ยอมทิ้งหัวใจตัวเองไว้ที่ซีแอตเทิล เขาคิดเรื่องง้องอนพิมรดาจนหัวแทบระเบิดแล้ว ใจหนึ่งอยากจะทำรุนแรง รวบตัวทั้งแม่และลูกกลับไปบาลาคัตเลย แต่กลัวพิมรดาจะยิ่งโกรธเขาหนักขึ้นไปอีก แล้วยังลูกอีก ถ้าเขาทำแบบนั้น มันก็เหมือนกับโจรป่าเถื่อน ลูกของเขาเป็นผู้หญิง เขาควรจะเป็นสุภาพบุรุษในสายตาของลูก แต่ถ้าเขาปล่อยระยะเวลาให้เนิ่นนานออกไป เขาคงจะเป็นฝ่ายอกแตกตายเสียก่อน วันนี้เขาเพียรขอโทษไม่รู้กี่หน พิมรดาไม่เห็นใจเขาเลย กลับไล่ตะเพิดเขาออกมาเสียอีก ยังไม่ทันได้บอกลาลูกเลย ทั้งที่สัญญากับแกไว้แล้ว ป่านนี้แม่แพมคงสอนให้ลูกเกลียดพ่อเร็วๆคนนี้เสียแล้วกระมัง ใบหน้าของชายหนุ่มหมองลงไปถนัดใจ ถ้าฮาน่ารู้ว่ามีพ่อ ลูกคงจะดีใจ ใช่ เขาต้องเข้าทางลูก ถ้าลูกรักพ่อ อะไรอะไรคงไม่ยาก พิมรดารักลูกมาก หล่อนคงไม่กล้าทำร้ายจิตใจลูก เขาคิดอย่างกระหยิ่มยิ้มย่อง ก่อนล้มตัวลงนอน ด้วยความเหนื่อยล้าหัวใจ พรุ่งนี้เขาจะเริ่มต้นปฏิบัติการง้อเมียตัวเองอย่างจริงจัง และทุกอย่างจะต้องไม่พลาด เขาจะใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่า คืนเดียวกันนั้น หลังจากพาหลานเข้านอนแล้ว นางวันเพ็ญเดินมาหาลูกสาวที่นั่งวาดรูปอยู่ในห้องส่วนตัว ทำไมไม่บอกแม่ว่าพ่อของฮาน่ายังมีชีวิตอยู่ ปล่อยให้แม่กับคุณย่าคิดว่าเขาตายไปแล้ว แพมไม่เคยพูดถึงเขาเลย ตั้งแต่กลับมาจากอเมริกา ไม่มีเสียงตอบ ผู้อาวุโสถอนใจแล้วสำทับขึ้นอีก แล้วจะยังไงกัน พ่อเขามาตามลูกแล้วอย่างนี้ ดูท่าพ่อเอาเรื่องไม่ใช่เล่น แม่บอกตามตรง เคยคิดอยู่แล้วว่าพ่อของหลานต้องไม่ธรรมดา แพมถึงได้ เฮ้อ แล้วดูทีหรือ หน้าตาของเด็กมันฟ้องว่าพ่อเป็นใครอยู่ทนโท่ พ่อคนนั้นเขาเห็นหน้าถึงกับทรุดตัวลงไปกอดจูบ แม่เห็นแล้วยังอดน้ำตาซึมไม่ได้ แล้วยายหนูก็ยอมให้เขากอดดีๆ ไม่มีอาการกลัวคนแปลกหน้าเลย อย่างนี้แหละที่เขาเรียกสายเลือดมันแรง พ่อลูกเขาผูกพันกัน คุณหญิงเลยซักไซ้เสียใหญ่ จึงได้รู้ความ ท่านเล่าว่าพ่อคนนั้นเขาเป็นองครักษ์ของท่านชีค แคว้นบาลคัต ตำแหน่งหน้าที่การงานดี เป็นคนใหญ่คนโตของเมืองนั้นเขาเลยล่ะ แม่กับคุณย่าเพิ่งจะพบเขาครั้งแรกเองนะคะ หนูไม่ต้องการให้เขามาพบลูกของหนูอีก แล้วจะห้ามเขาได้ยังไง แพมอย่าไปคิดเรื่องในอดีตสิลูก คิดถึงอนาคตข้างหน้าดีกว่า แม่อยากให้แพมคิดถึงฮาน่าเยอะๆ เด็กอยากมีพ่อ เขามาเปิดตัวแบบนี้คงไม่เลิกลาง่ายๆ แล้วถ้าเขาจะขอลูก แพมจะให้เขาไหมล่ะ ไม่ ไม่มีวันหรอกค่ะ พิมรดาตอบเสียงแหลม ก็นั่นน่ะสิ ฮาน่าโตขึ้นทุกวัน แกคงจะถามหนูสักวันว่าพ่ออยู่ไหน เสียงนางวันเพ็ญแหบเครือลง เมื่อนึกถึงเรื่องที่สนทนากับคุณหญิงชื่นและนายคนนั้น แม่ยอมรับว่าทีแรกก็โกรธเหมือนกัน คุณย่าของหนูด้วย ท่านว่าเขาทำให้ท่านและคนในสกุลวิษณุวัฒน์ต้องอับอายขายหน้าเขาไปทั่วเมือง หลานสาวอุ้มท้องลูกไม่มีพ่อ ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ เขานั่งฟังนิ่งทีเดียว คุณย่าบอกไปหมดว่าแพมต้องย้ายที่อยู่ไปเช่าห้องเล็กๆ ใกล้มหาวิทยาลัย จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถ ยอมอดอาหารดีๆ เพื่อเก็บสตางค์ไว้เป็นค่าทำคลอดที่โรงพยาบาล ค่านมลูก จิปาถะ ปิดย่า ปิดแม่ทางกรุงเทพ เพราะกลัวเราจะเสียใจและผิดหวัง โถ ผู้หญิงตัวคนเดียวไปอยู่ในต่างแดน แล้วยังมีลูกอ่อนเป็นภาระอีก เงินจากทางบ้านที่ส่งไปให้ มันก็พอสำหรับปากท้องเดียว แม่บอกเขาอย่างที่หนูจดหมายมาเล่าให้ฟังด้วยว่า แพมเรียนจบแล้วก็ยังไม่กลับบ้าน เขียนจดหมายมาบอกแม่ว่า ขอทำงานหาประสบการณ์ที่โน่น แต่ความจริงแพมไม่กล้าพาลูกกลับบ้านต่างหาก จนคุณย่าจดหมายไปเรียกตัวกลับ หนูถึงได้ยอมกลับมา น้ำตาอุ่นจัดหยดเผาะไหลลงมาสองข้างแก้ม ความคิดและสำนึกเหมือนจะล่องลอยไปตามคำพูดเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว คุณย่าท่านว่าเขาเจ็บเลยล่ะ ท่านว่าเขาทำเหมือนดูถูกท่าน ทำกับหลานสาวของท่านแบบนี้ใช้ไม่ได้ ท่านขอให้เขารับผิดชอบด้วยล่ะ แม่คะ พิมรดาอุทานอย่างตกใจ คุณย่าท่านพูดอย่างนี้จริงๆนะลูก ท่านแปลความให้แม่ฟัง และแม่ก็เห็นด้วยกับความคิดของท่าน แม่ไม่เข้าใจหนูเลย เขาเพิ่งมาแท้ๆ แม่กับคุณย่ากลับเห็นดีเห็นงามไปกับเขา ทำไมแม่จะไม่เข้าใจ ถ้ามีหนทางที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวของลูกสมบูรณ์ มีแม่คนไหนบ้างจะไม่ทำ ที่แพมอยู่ตัวคนเดียว ทนเลี้ยงลูกมาคนเดียว ไม่สนใจผู้ชายคนอื่นเลย นั่นไม่ใช่เพราะแพมรอพ่อของฮาน่าหรอกหรือ ในเมื่อเขาตามมาง้อแล้ว ก็พูดจาตกลงกับเขาดีๆ ทำเพื่อลูกตัวเอง จะได้มีความสุขกันทุกคน แม่คิดของแม่ง่ายๆอย่างนี้ล่ะ แพม เสียงของผู้สูงวัยลังเล ตลอดเวลาที่ผ่านมา แม่ไม่เคยดุหรือว่ากล่าวหนูเลย ทั้งที่ในหัวใจของแม่ เจ็บปวดเหลือเกิน ที่หนูพลาดพลั้งไปอย่างนั้น เพราะแม่รู้ว่าแพมเป็นคนหยิ่งทะนงตน เหมือนคุณย่ากับคุณพ่อของหนูนั่นแหละ แม่เข้าใจว่าแพมคงรักเขามาก ถึงได้ถลำไปทั้งกายและใจ เขาคงทำให้แพมมีความสุขมากในตอนนั้น แม่อ่านจากในจดหมายที่หนูเขียนมาเล่าให้ฟัง ก็พอจะรู้ หนูเขียนเล่ามาอย่างคนที่กำลังมีความรัก แม่ถึงไม่รังเกียจหลาน รักแกมากด้วยซ้ำ อยากให้หลานมีความสุข ในเมื่อลูกของแพมจะมีอนาคตที่ดี มีพ่อ มีแม่อยู่กันพร้อมหน้า เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วหนูจะตัดโอกาสของลูกทำไม คุณย่าบอกแม่ว่าพ่อของฮาน่าเป็นมหาเศรษฐี เขาร่ำรวยและมีชื่อเสียง ฮาน่าจะได้เป็นทายาทสืบทอดมรดกของเขาโดยชอบธรรม แพมอย่าเอาความโกรธ ความน้อยใจมาตัดโอกาสของลูก เชื่อแม่เถอะนะ แต่เราไม่ได้ยากจนอะไร หนูเลี้ยงลูกด้วยเงินของหนูเองได้ ไม่อยากได้อะไรของเขา เธอตอบปฏิเสธอย่างน้อยใจเต็มที พิมรดาน้ำตาไหลพราก ความเจ็บปวด น้อยใจในอดีต โหมรุกแรงขึ้นมาอีก เขาควรจะคิดได้เร็วกว่านี้ ไม่ใช่เพิ่งจะมาคิดได้ ในตอนที่เธอมีชีวิตปกติสุขดีแล้ว ยามที่เธออุ้มท้องตัวคนเดียว ทั้งเหงาและหวาดกลัว ถึงขนาดพร่ำเพ้อ เรียกหาให้เขากลับมา ทำไมเขาถึงไม่มา แล้วมาตอนนี้จะหวนกลับมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง เธออยากจะกรี๊ดใส่หน้าเขาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง เมื่อพบกันที่บาลาคัต เขาแจ้นมาหาเธอ ขอให้เป็นเจ้าสาว เขาคิดว่าเธอยังอาลัยอาวรณ์รอเขาอยู่คนเดียว ทำเป็นเอาสมบัติมาล่อ เขาเห็นเธอเป็นคนงกสมบัติ อยากได้ของของเขาหรือไง คนบ้าคิดอะไรทุเรศที่สุด ที่ร้ายที่สุดคือ พอรู้จากพระชายาว่าเธอมีลูกแล้ว เขายังคิดว่าเป็นลูกจากผู้ชายคนอื่น กล่าวหาว่าเธอเป็นผู้หญิงสำส่อน เที่ยวนอนกับผู้ชายไปทั่ว คนปากชั่ว คิดอะไรชั่วๆ เธอจะให้เขาเจ็บบ้าง ไม่ให้เขาได้อะไรง่ายๆ เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว คอยดูฤทธิ์เธอบ้างสิ ผู้สูงวัยถอนหายใจเสียงดัง เมื่อเห็นบุตรสาวเงียบงันไป สงสารลูกก็สงสาร สงสารหลานก็สงสาร แม่พูดเตือนหนูได้เท่านี้แหละ คิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ยังไงแม่ก็อยู่ข้างหนู เรามีกันอยู่แค่นี้ จริงไหมลูก แม่ไปนอนก่อนล่ะ อ้อ คืนนี้ปล่อยฮาน่านอนกับแม่ก็แล้วกัน ไม่ต้องไปอุ้มกลับมาหรอก นางวันเพ็ญบอกในตอนท้าย แล้วเดินออกไปจากห้อง ปิดประตูให้อย่างเรียบร้อย เมื่อร่างของมารดาพ้นประตูห้องไปแล้ว พิมรดาลุกขึ้นไปยืนที่ริมหน้าต่าง มองออกไปในความมืดด้านนอก ความรู้สึกในขณะนี้ ทั้งเจ็บแค้น อาวรณ์ ถวิลหา ชอกช้ำ มันคละเคล้ากันไปจนสุดจะทน ภาพต่างๆในอดีตผุดขึ้นมาเป็นระลอก ภาพวันแห่งความหวานชื่นของเขาและเธอ รสสัมผัสทุกตารางนิ้วบนร่างกาย แม้วันเวลาเหล่านั้นจะผ่านมากว่าห้าปี แต่เธอยังรู้สึกราวกับว่าได้รับรสสัมผัสเมื่อวานนี้ สัมผัสของเขานั้นทั้งอ่อนหวาน อ่อนโยน ยากที่จะลืมเลือน แม้เมื่อครั้งที่เขากระทำการจาบจ้วง เหมือนรังแก เธอยังเตลิดไปกับเขา ปล่อยตัวปล่อยใจให้หลงไปกับสัมผัสที่เฝ้าโหยหามาแรมปี ถ้าพระชายาเดือนประดับไม่มีรับสั่งให้เข้าเฝ้าด่วน เธอก็คงเป็นของเขาอย่างง่ายดาย เธอนี่ช่างใจง่ายกับเขาเหลือเกิน ทั้งที่ตะโกนปาวๆว่าเกลียด แต่พอเขาแตะเข้านิดเดียว ก็ลืมความร้ายกาจของเขาเสียสิ้น ทอดกายให้เขาเชยชมอย่างง่ายดาย พิมรดากอดตัวเองแน่น สะอื้นจนตัวโยน ทุกข์ทรมานกับความรู้สึกทั้งรักทั้งเกลียดฮาซิม เธอจะรับมือกับเขาได้นานสักเท่าไหร่ เขาฉลาด เจ้าเล่ห์แสนกล และยังมีอำนาจเหลือล้น พวกพ้องของเขาใหญ่โตกันทั้งนั้น และดูท่าว่าคุณย่าและแม่ของเธอพร้อมใจเข้าข้างเขามากกว่าเธอเสียอีก ไม่ยุติธรรมกับเธอเลย พิมรดาคร่ำครวญอยู่อย่างนั้นกว่าค่อนคืน กว่าจะข่มใจให้กลับไปล้มตัวลงนอนได้ แม่แพมขา เสียงแจ๋วๆดังมาเข้าหู แล้วร่างเล็กนุ่มนิ่มของลูกสาวก็ถลาเข้ามาในห้อง ปีนป่ายขึ้นมาบนเตียง โถมเข้ากอดเธอไว้ทั้งตัว วันนี้ฮาน่าไม่ไปโรงเรียนนะคะ ปาป๊าจะพาฮาน่าไปเที่ยว ฮาน่ามีปาป๊าแล้วค่ะ ดวงตาดำขลับ เปล่งประกายระยิบระยับ ดีใจและภาคภูมิใจกับข่าวที่นำมาบอกมารดา ปาป๊ามาหาฮาน่าค่ะ ยายขาบอกแม่แพมสิคะ อะไรคะแม่ ฮาน่าพูดจริงหรือคะ พิมรดาถามมารดาทันทีที่เห็นท่านเดินตามฮาน่าเข้ามาในห้อง หัวคิ้วขมวดเขม็ง ผู้สูงวัยถอนหายใจเสียงดัง พ่อเขามาหาลูกแต่เช้า แม่ออกไปเจอเขาจอดรถรออยู่ที่หน้าบ้าน เลยเชิญเข้ามาในบ้าน แพมจะให้แม่ทำยังไง จะให้ไล่เขาไป แม่ทำไม่ได้หรอก แล้วแม่ตัวดี พอเห็นเขาเท่านั้นแหละ วิ่งเข้าหา พูดจาเป็นต่อยหอย มีกลัวเกรงที่ไหนล่ะ เขาบอกฮาน่าว่าเป็นพ่อหรือคะ แกถึงได้เรียกเขาอย่างเมื่อกี้ เธอถามอย่างตกใจ ลุกขึ้นนั่ง หน้าตึง ตาขุ่นขึ้นมาทันที หนูยังไม่อนุญาตเขาเลยนะคะ แม่ก็ไม่รู้หรอกนะ เขาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ แม่นั่งอยู่ด้วย แต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก ยายหนูถึงกับกรี๊ดกราด หอมแก้มเขาทั้งซ้ายขวาเลยล่ะ แพมสอนลูกให้พูดได้สองภาษา มันก็ดีอย่างนี้เอง นางวันเพ็ญพูดทิ้งท้ายประโยคอย่างชื่นชม แม่ว่าแพมรู้แก่ใจใช่ไหมล่ะ สักวันพ่อลูกเขาต้องเจอกัน ถึงได้สอนลูกพูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เล็ก และให้เรียนที่โรงเรียนฝรั่งแพงๆนั่นน่ะ แม่แพมขา ป๊าป๊าให้มาบอกแม่ว่า ป๊าป๊าจะพาฮาน่าไปเที่ยว ไปขับเรือ ฮาน่าอยากไป แม่ไม่ให้ไป หนูต้องไปโรงเรียน แล้วเขาก็ไม่ใช่ เธอแวดใส่ลูกอย่างลืมตัว แต่พูดไม่ทันจบประโยค เด็กหญิงเบะปาก หน้าเสีย น้ำตาพรู ปราดลงจากเตียงได้ ก็วิ่งโผออกไปจากห้อง ลงไปห้องรับแขกชั้นล่าง โผเข้ากอดคอพ่อที่เพิ่งรู้ว่ามีเหมือนคนอื่นๆ ซุกหน้ากับไหล่กว้าง ร้องไห้สะอึกสะอื้น เฮ้ my girl ของป๊าป๊า ร้องไห้ทำไมคะ เดี๋ยวไม่สวยนะคะ อย่าร้องสิคะคนดีของป๊าป๊า เสียงทุ้มนุ่มปลอบโยน ส่วนสายตาเหลือบแลขึ้นไปทางบันไดที่ลูกวิ่งลงมา เห็นพิมรดาในชุดนอนสีหวาน วิ่งตามลูกมาติดๆ สีหน้าของหล่อนบึ้งตึง บอกอาการไม่พอใจฉายชัด พิมรดาเบิกตากว้าง เจ็บแปลบที่หัวใจ เมื่อเห็นลูกสาววิ่งเข้าไปหาบุรุษร่างสูงที่ยืนอยู่กลางห้องรับแขก ฮาน่า มาหาแม่เดี๋ยวนี้ ไม่ ไม่ ฮาน่าโกรธแม่แพม ลูกสาวหันไปต่อว่า สองแขนกอดคอพ่อแน่น พิมรดาเม้มริมฝีปากเข้าหากัน พยายามอธิบายกับลูกอย่างใจเย็น ทำเป็นไม่สนใจสายตาคมกล้าที่มองมาที่เธออย่างซอกแซก วันนี้ไม่ใช่วันหยุด ลูกต้องไปโรงเรียน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ แม่จะพาไปเที่ยวเองนะคะ หากลูกสาวสั่นศีรษะ ร้องเสียงดัง ไม่ ฮาน่าจะไปกับป้าป๊าวันนี้ ไม่ได้นะลูก หนูอย่าดื้อกับแม่สิคะ พิมรดากัดริมฝีปากจนรู้สึกเจ็บ ลูกสาวของเธออยู่ในอ้อมแขนของเขา ท่าซบกับบ่านั้น แล้วยังกอดคอเขาแน่น ล้วนบาดลึกลงไปในความรู้สึกของเธอ จนแทบจะทนไม่ได้ อารมณ์โกรธ น้อยใจ และหวงแหน ประดังประเดเข้ามา ทำให้วิ่งปราดลงบันไดไปหาลูก ฮาน่า พิมรดาพยายามข่มเสียงตัวเองไม่ให้สั่น เมื่อสบตาคมกล้าคู่นั้น มานี่ เดี๋ยวนี้ มาหาแม่ ไม่ ไม่ ฮาน่าจะไปเที่ยวกับปาป๊า แพม คุณใจเย็นลงก่อน อย่าทำเสียงดังกับลูกอย่างนั้น ดูสิ ลูกร้องไห้ใหญ่แล้ว เด็กหญิงกอดคอผู้เป็นบิดาแน่นสนิท คุณไม่มีสิทธิ์ แม้แต่จะแตะต้องตัวแก ปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้ เธอพูดเสียงกร้าว หางตากวัดผ่านใบหน้าของชายหนุ่ม จนอีกฝ่ายรู้สึกหน้าชา คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดพล่อยๆกับแก ฉันไม่อนุญาตให้แกเรียกคุณอย่างนั้น อย่าได้บังอาจมาสอนลูกของฉันให้เรียกคุณอย่างนั้น คุณไม่มีสิทธิ์ในตัวแก คุณไม่เคยมารับรู้ในกำเนิดของแก ฮาน่าเป็นลูกของฉันคนเดียว คุณอย่ามายุ่งกับแกอีก กลับออกไปได้แล้ว ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ พิมรดาพูดจบ ตรงรีเข้าไปดึงเด็กหญิงออกจากอ้อมกอดของเขา ฮาน่ามากับแม่ แพม เสียงของฮาซิมห้วน เอี้ยวตัวพาลูกหลบหนี การดึงรั้งของพิมรดา หยุดอาละวาดได้แล้ว คุณกำลังทำให้ลูกตกใจ เขาสั่งเสียงเฉียบขาด ส่งสายตาขอความช่วยเหลือจากคุณแม่ยาย เมื่อเห็นท่านมายืนหน้าตื่น อยู่เบื้องหลังพิมรดา ผมฝากลูกไว้ก่อนครับคุณแม่ เขาพูดพร้อมกับจับร่างเล็กๆของลูกสาว ส่งให้ผู้เป็นยาย ซึ่งท่านก็รับเด็กหญิงไปทันที อุ้มร่างเล็กที่ดิ้นไปมาขึ้นไปชั้นบนอย่างทุลักทุเล พิมรดาเห็นว่าแม่ของเธอรับหลานเดินกลับขึ้นไปห้องพักข้างบน จึงหันหลังให้ชายหนุ่ม เตรียมจะเดินตามขึ้นไป แต่มือแข็งๆจับข้อมือบางไว้ แล้วลากตัวเข้ามาจนชิดร่างสูงใหญ่ ไม่ใยดีกับอาการดิ้นรนผลักไส หยุดอาละวาดเสียทีเถอะ คุณโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆอย่างฮาน่า จะได้ทำแบบแก สองแขนกอดรัดร่างบางสนิทแนบกับร่างสูงใหญ่ จนรู้สึกถึงเรือนร่างที่แนบชิดของกันและกัน ปล่อยนะ พิมรดาหายใจหอบ ทรวงอกสะท้อนขึ้นลง ฮาซิมขบกรามแน่น ระงับความรู้สึกปรารถนาที่กำลังวิ่งพล่านอยู่ในร่างกาย อยู่นิ่งๆ เขาเตือน เสียงแหบพร่าขึ้นมาทันที ถ้าไม่อยากถูกปล้ำให้อายสายตาคน ร่างบางหยุดดิ้นแต่ยังไม่หมดฤทธิ์เสียทีเดียว ก็ปล่อยสิ อวดดียังไงมาทำกับฉันอย่างนี้ ไล่ให้กลับไปแล้วยังจะมาอีก เรามีเรื่องต้องพูดกัน ตราบใดที่คุณยังไม่แต่งงานใหม่ หรือมั่นกับใคร ผมยังมีสิทธิ์ในตัวคุณ โดยเฉพาะเมื่อผมรู้ว่าเรามีลูกด้วยกัน ลูกของคุณและผม ผมยิ่งมีสิทธิ์ในฐานะสามี พ่อของลูก ดวงตาคู่สวยวาววับขึ้นมาทันที พูดเอาแต่ได้ เห็นแก่ตัว ฉันกับลูกไม่ได้เป็นของใคร อย่ามาท้าให้พิสูจน์ตอนนี้เลย หลักฐานมีให้เห็นเต็มสองตา ลูกเหมือนผมราวกับพิมพ์ คุณปฏิเสธความจริงข้อนี้ไม่ได้หรอก เสียงพูดห้วนจัดจนคนเก่งนึกเกรง จะให้ผมบอกขอโทษอีกกี่ครั้ง คุณถึงจะยอมให้อภัยความโง่ของผม คุณน่าจะติดต่อผม เมื่อรู้ว่าตั้งท้อง คุณเงียบไป ผมก็คิดว่าคุณคงมีแฟนใหม่ไปแล้ว คุณน่าจะบอกผมสักคำ ทนแบกภาระเองอยู่คนเดียว เงินทองที่ผมให้ คุณก็ไม่เอาสักแดง แล้วจะให้ทำยังไง ผมฟังที่คุณหญิงย่าคุณเล่าแล้ว ผมยิ่งเกลียดตัวเองที่ปล่อยให้คุณลำบาก อยู่ตัวคนเดียวแบบนั้น ถ้าคุณบอกผม เราคงเข้าใจกัน หรือรู้ใจกันไปนานแล้ว ทำไมถึงได้ทิฐิแรง บ้าเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว ทั้งที่พ่อของลูกมันยังมีชีวิตอยู่ ทำอะไรโง่ๆแบบนั้น ถ้าลูกผมเป็นอะไรไป คุณจะว่ายังไง ฮาซิมเปลี่ยนจากเป็นฝ่ายรับมาเป็นฝ่ายรุกแทน พิมรดาชะงักงันไปกับคำต่อว่าของเขา คุณอย่ามาว่าฉันโง่นะ คุณนั่นแหละโง่ เราต่างก็โง่ด้วยกันทั้งคู่แหละ เขาว่าแล้วกอดพิมรดาแน่นเข้าอีก ก้มลงพูดชิดกลุ่มผมหอมกรุ่น แพมให้โอกาสผม ให้โอกาสเราทั้งคู่เถอะนะ ผมรักคุณ รักลูก อยากจะขอโอกาสแก้ตัวสักครั้ง ได้โปรดเถอะนะคนดี ไม่ค่ะ ฉันไม่มีโอกาสอะไรให้คุณทั้งนั้น ทำไม เสียงของเขาแหบพร่า รู้สึกหัวใจชา ปวดหนึบไปหมด ฉันจะแต่งงานกับพี่โตมอนค่ะ บ้าน่ะสิ ฝ่ามือหนาเลื่อนมาจับที่หัวไหล่บอบบางทั้งสองข้าง เขย่าจนหล่อนหัวสั่นหัวคลอน ผมไม่เชื่อหรอก คุณไม่ได้รักนายคนนั้น คุณยังรักผม รอผม ผมรู้ ไม่งั้นคุณจะเก็บลูกไว้ทำไม คุณจะพูดเรื่องความรักทำไมคะ ฉันกับพี่โต เราจะแต่งงานกันเพื่อความเหมาะสมค่ะ เรามีความคิดความอ่านเหมือนกัน ชอบอะไรที่เหมือนกัน ที่สำคัญเขาดูแลฉันกับลูกตั้งแต่แกยังไม่เกิดด้วยซ้ำ เหตุผลแค่นี้เพียงพอแล้วมั้งคะที่จะแต่งงานกัน แพม ฮาซิมเรียกชื่อหล่อนเสียงดัง อารมณ์พลุ่งพล่านราวน้ำเดือด พิมรดากำลังเสียสติ เขารวบร่างของหล่อนเข้ามาปะทะแผ่นอกกว้าง แนบหน้าลงมาจุมพิตอย่างบ้าคลั่ง หล่อนยืนนิ่ง ไม่โต้ตอบ ปล่อยให้เขากระทำเหมือนแกล้งจนพอใจทรายรอรัก ตอนที่ สิบเก้า ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในครั้งหน้า ก่อนจากกันขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่องนิยาย DaisyAnnieClub ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาแล้ว สวัสดีค่ะ